วันนี้ฝนมาแต่เช้าเลยครับ ท้องฟ้ามืด มีฝนเริ่มตก ตกมาสู้หนึ่งแล้วครับ อากาศเย็นแต่เช้ามืด ท้องฟ้ามืด ดีที่เป็นวันหยุดครับวันนี้ ต้นไม้ได้ฝน ตกแต่เช้า อากาศเย็นสบายครับวันนี้ ต้นกล้วย สูงมากๆ พามาชมบรรยากาศฝนตกตอนเช้า เย็นๆ